น้องแหม่มจัดมาให้แล้วกับกระบะแคปเกียร์ออโต้แต่งซิ่งกับเจ้าคันนี้เลย ISUZU D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ได้รถปีใหม่ไม่น้อย ในราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่เลยเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหากระบะแคปเกียร์ออโต้วันนี้น้องแหม่มจัดมาให้แล้วนะคะ บอกเลยว่านานๆนะคะ ถึงจะมีเข้ามาสักหนึ่งคัน และคันนี้น้องแหม่มก็แต่งมาให้ทั้งคันเลย ไม่ว่าจะแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ด้านหลังเราก็แต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้เนาะส่วนเจ้าคันนี้บอกเลยว่าได้รถปีใหม่ไม่น้อยมาก คันนี้ใหม่เป็นแค่ สามหมื่น เท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ กับเจ้าคันนี้เลย ISUZU D-Max Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ นะคะ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไม่เพียงแค่ สามหมื่น ในราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดกันเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปชมรถนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถภายนอกกันก่อนเลย ของเรานะคะ รับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ไม่มีติดแก๊ส เลขคัสซีไม่มีตัดต่อลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้เลย ซื้อไปแล้วตรวจพบตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า อ่านี่เลยนะคะ ในส่วนของโฉมหน้า คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาพร้อมโฉมหน้าพลิกโลกหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะเคี้ยวสั้นๆนะคะ มาพร้อมสีทูโทน มากับสีดำนะคะดำเงาตัดกับสีเทาตรงนี้นะคะ ใครที่อยากได้แบบโฉมหน้าใหม่ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะ ในส่วนของดวงไฟนะคะ ไฟหน้านะคะ มาพร้อมไฟ multi-reflector นะ อ่านี่เลยนะคะ บอกเลยว่าให้ความสว่างตลอดการเดินทางแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้นะคะ ส่วนตัวนี้ไฟตัดหมอกเขายังไม่ได้ใส่มาให้นะ แต่ลูกค้าสามารถซื้อมาใส่เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ คันนี้ก็จะได้สีขาวเดิมโรงงานนะคะ ใครที่ชอบแบบกระบะแคปเกียร์ออโต้สีขาว คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะคะอ่ะมาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของล้อแม็กนี่เลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กทั้งสี่ล้อยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนี่เราแต่งแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะคะ คันนี้ก็นี่ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คันนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะ ดอกยางคือแบบหนาๆเน้นๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆสายซิ่งนี่ชอบแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เนาะ อ่ะในส่วนของด้านข้างนี่ให้ดูสภาพรถนะคะ คือ เก้าสิบเก้า บวกๆกันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างมีมาให้นะคะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นตัว Space Cab หรือว่าเป็นตัวแคปนั่นเองเนาะนี่มีสติกเกอร์มาให้กระจกก็ปรับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้เนาะฝาครอบกระจกก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย มือจับนะคะจะเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ สัญญาณการขโมยต่างๆ ก็เดิมๆจาก Isuzu กันเลยเนาะอ่ะมาดูเม็ดอาร์คกันบ้าง ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คอ่ะเดี๋ยวน้องแหม่มแกะให้ดูนี่ขอบยางคือแบบเหนียวมาก นี่นะคะ รูกลมคมกริบนะคะ เรียงสวยทุกจุดเลยนะคะ ของเรามั่นใจได้นะคะเม็ดอาร์คคือไม่มีการโดนชนรถไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวตามมาชมนี่เลยสภาพรอบคันพี่ดูได้เลยนะคะ ของเราคือรถเดิมโรงงาน ผ่านการตรวจมาแล้วมากกว่า หกร้อย กว่าจุด ติดสติกเกอร์มาให้นะคะ All New D-Max ตรงนี้นะคะ เสริมความหล่อไปอีกเนาะ เอามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างสำหรับคันนี้นี่น้องแหม่มแต่งอะไรมาให้บ้างเอามาดูไฟกันก่อน ในส่วนของไฟนะคะ ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวคือมีมาให้ครบนะคะ ดวงใหญ่กลมโตขับขี่ได้อย่างสบายแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวเนาะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะคะนี่เลยนะคะ ปี ยี่สิบ นะคะ All New Blue Power นะคะ ในส่วนของของแต่งนะคะคันนี้น้องแหม่มก็แต่งเหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมนะคะอ่าเหล็กค้ำตัวนี้นะคะ เราใส่ให้ใหม่ทุกคันนะคะ ไม่ใช่แค่คันนี้นะเราใส่ใหม่ให้ทุกคันเลยนะคะ ด้านหลังมาพร้อมกล้องมองหลังนะคะนี่ บอกเลยว่าความปลอดภัยแน่นหนานะคะ ส่วนที่เปิดก็จะเป็นสีดำด้านซึ่งตัดกับสีตัวรถก็หล่อไปอีกนะคะ ตัวนี้เนาะแม็กไลเนอร์ต่างๆนะคะ นี่ให้ดูเลยสภาพนี่คือ เก้าสิบเก้า บวกบวกอาจจะมีเลอะนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกนะคะ นี่แต่สภาพนี่คือใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างเนาะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจเลยว่ารถของเราไม่โดนชนมาอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันได้รถสวยเกรด เอ ห้า ดาวแน่นอน เสรีไทยรถสวยเรามีคำว่ารถสวยล็อกท้ายไว้อยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ แกะเม็ดอาร์คให้ดูทั้งสองบานเลย นี่นะคะ มั่นใจได้นะซื้อรถที่นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อเลยดีกว่าจ้า ตามมาชมภายในกันต่อเลยจ้า นี่เลยนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมเบาะหนังสีดำนั่นเองนี่นุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล่างเบาะเราก็จะมีในส่วนของเครื่องมือแม่แรงมาให้นะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะลูกค้าต้องเปิดนิดนึงนะคะ นี่มีมาให้ครบนะคะของเราเดิมๆจากศูนย์ Isuzu กันเลย และก็คันนี้อย่างที่น้องแหม่มบอกว่าเปิดแคปได้ถึง เก้าสิบ องศานี่พอเปิดแคปนะคะ ก็ดูกว้างมากเลยนะคะสำหรับภายในใครที่ชื่นชอบกระบะแคปบอกเลยว่าคันนี้คือที่สุดเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าจะมาพร้อมเบาะผ้านะคะ นี่เย็บด้วยตะเข็บสีขาว สวยมากเบาะนิ่มนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะคะ ยังแน่นๆแบบนี้เลยเนาะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังแล้วนะคะแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ครบ ตัวนี้จะเป็น multifunction นะคะ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ตัวนี้สามารถเป็นปุ่มควบคุมที่จะเชื่อมต่อกับหน้าจอได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเอื้อมมือมาหน้าจอนะคะ เราก็เพิ่มความปลอดภัยไปอีกเนาะอ่ะเออในส่วนของเลขไมล์นะคะ นี่ สามหมื่นสองพัน เท่านั้นจ้ะพี่ๆ ตัวนี้ไมล์แท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ไฟที่หน้าจอก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่มีไม่มีเสียนะคะอ่านะคะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะจ๊ะ ใครที่ชื่นชอบกระบะแคปเกียร์ออโต้ไม่อยากเหยียบคลัตช์นะคะ คันนี้จัดได้เลยค่ะพี่ขา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีแต่คุ้มกับคุ้มป้ายแดงอยู่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่น น้องแหม่มบอกเลยคันนี้ถูกกว่าป้ายแดงเกือบ สามแสน เนาะ ในส่วนของนี่ออปชันต่างๆ power outlet นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ส่วน แอร์ ก็เป็นระบบหมุนมือนะคะ ตัวนี้ แอร์ จะเป็นแบบหมุนมือเนาะ หน้าจอทัชสกรีนสัมผัสได้นะคะ มีปุ่มรับสายนะคะ ปุ่มโฮม เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ หน้าจอคือแบบให้มาใหญ่มาก คอนโทรลด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ตรงนี้เป็นโทนสีดำเนาะ อ่ะ ที่เก็บสัมภาระภาระก็กว้างขวางนะคะ ตัวนี้ อ่า นี่เครื่องมือไม่ใช่นะคะ คู่มือ อ่า คู่มือยังอยู่ครบนะคะ นี่คู่มือยังอยู่ครบนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้ความมั่นใจว่ารถคันนี้ยังใหม่จริงหรือเปล่านะคะ ก็ดูได้เลยเนาะของเราสำหรับใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าคันนี้กับ Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ นะคะ ใครชื่นชอบรีบจัดเลย เดี๋ยวน้องแหม่มพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ตามมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เอส นั่นเองหรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้จะได้เป็น All New Blue Power นะคะ เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ ตัวนี้นะให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้ากันเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าสำหรับโครงสร้างเครื่องยนต์ต่างๆ สภาพเดิมได้เลยนะคะ ตัวนี้น้องแหม่มมีรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุดถึง สอง ปีกันเลยทีเดียวจ้า นี่ให้ดูแก้มซ้ายแก้มขวาแผ่นเพจต่างๆนะคะ ยังคงสภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรอยแงะใดๆเลยนะคะ ตรงนี้คานด้านหน้านี่รอยกดทับของฝากระโปรงเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ พี่ๆมั่นใจได้นะคะ ของเรามีการตรวจเช็คมากกว่า หกร้อย กว่าจุด ไม่ว่าจะเป็น Google Inspection นะคะ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ หรือว่าจะเป็นชิเชอร์นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด มั่นใจได้เลยของเราตรวจและตรวจอีกนะคะ และก่อนออกเราก็มีการตรวจจากพี่ๆช่างของเรามากกว่า สามสิบ กว่าจุดให้อีกด้วย เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครบเลย มั่นใจได้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ กระบะแคปเกียร์ออโต้คันนี้กับเจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น เท่านั้น ลูกค้าปลอดดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลย ในราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่เพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ จองวันนี้เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และใครออกรถเดือนนี้น้องแหม่มมีส่วนลดพิเศษให้อีก ห้าพัน บาท ยังไม่หมดนะคะ ยังมีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีสองครั้ง สองหมื่น กิโล ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า นะคะ ขับฟรี สาม เดือน และบัตร เอส อาร์ ที Family Card ให้อีกด้วยค่ะ ใครสนใจก็โทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ